ตอนนี้เวลาเที่ยงวันของวันจันทร์นะคะ แม่รินเข้ามาเก็บเห็ดอีกแล้ว <laughs> มาเลาะป่าดูเห็ดอีกแล้วค่ะ เพื่อความชัวร์ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันยังเกิดมาเรื่อยๆนะคะทุกคน เอ่อ อยู่บ้านว่างๆเนาะ ก็เข้ามาเก็บเห็ดด้วย มาถ่ายคลิปด้วย มันมาเจอแล้วค่ะ นี่ เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของวันนี้ สวยมากเลย นี่ดอกนี้แหว่งแล้วอะ ดอกนี้ก็เอาไว้นี่แหละเนาะ ทำเชื้อปีต่อไป แต่ว่าดอกนี้ก็จะเก็บนะคะ สวยมาก อืม สมบูรณ์แบบมากเลย มีทากน้อยอยู่ข้างในด้วยเนี่ย ทากน้อย ออกมาก่อนลูก ขอเถอะ ขอเถอะ ออกแล้ว สวยมากเลย อีกหนึ่งวันที่มาเจอเห็ดผึ้งหวานสวยๆนะคะ เดี๋ยวเดินเลาะก่อน เผื่อจะมีพวกอีกนะ ป่ามันยังชุ่มอยู่ มันยัง ยังยังน่าเดินอยู่ค่ะ ยังแห้ง เอ้ย ยังไม่แห้งนะ เดี๋ยววันนี้สัปดาห์นี้แหละ ฝนไม่ตกแล้ว สัปดาห์นี้จะอากาศแดดออกนะคะ มันก็จะเริ่มแห้งแล้วเนาะ ก็เลยต้องรีบมาเดินช่วงที่ป่ามันยังเปียกอยู่ โห จะเจออีกไหมเนี่ย มาเดินดูรอบๆนี้ก่อนค่ะ เมื่อกี้เดินมาสักพักก็เจอเห็ดเอง เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มสองสามดอก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป จะเดินขึ้นไปดูทางโน้นวันก่อนเดินโน้นแหละ แต่ว่าเดินยังไม่หมดเพราะว่าได้ยินเสียงนายพรานก็เลยรีบเดิน อันนี้มันตุ่มๆขึ้นมาเหมือนจะเป็นเห็ดเลยทุกคน เนี่ย ตุ่มอะไร อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไป เดินต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกที่สองสวยอุ้ย เจออีกแล้วค่ะ ดอกที่สอง สวยๆเลยดูสิ สมบูรณ์มาก โอ้ย ขาอย่างงามเลย เกิดอยู่ในซอก ระหว่างต้นไม้สองต้นนี้ โดนกินไปนิดนึง แต่ก็โหย ตรงนี้เริ่ม เริ่มผอมแล้วค่ะ ดูสิ สวยมาก โอ้โห เก็บ เดินเลาะวนไปวนมามันก็เจออยู่นะคะ นี่ดอกที่สองแล้วนะ เห็ดผึ้งหวานวันนี้ ตอนนี้ระฆังในหมู่บ้านกำลังดัง เที่ยงวันแล้วค่ะ ตอนนี้เที่ยงวัน แต่แม่ลินก็มาเดินเลาะอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นเขากำลังจะกินข้าวเที่ยงกันเนาะ แต่เราก็มาเดิน ช่วงนี้แหละเดินสบาย วนไปวนมาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็เจอเนาะ โอ้ เห็ดผึ้งหวานดอกที่สาม สวยมาก ดูสิ ขาไม่อวบเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าก็ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ย ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ วันนี้มาเดินคนเดียวก็หมานอยู่นะ เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ หมานอยู่ เนี่ย เจอเห็ดน้ำหมากอะไรเยอะแยะเลยนะ ไหนล่ะเมื่อกี้ เนี่ยบริเวณนี้ เห็ดน้ำหมาก แต่ว่าแม่ลินไม่เก็บนะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอก นี่ดอกอ่อนๆก็มี นี่ นี่ก็มี ห้าดอก หกดอก กำลังขึ้นมาก็มีค่ะ เยอะแยะเลยเห็ดน้ำหมากเนี่ย เห็ดแดงเนี่ย แต่ว่าไม่เก็บแค่นั้นเอง ก็เราก็เก็บเฉพาะเห็ดที่เรากินนะคะ ดอกที่สาม เดินเลาะดูอีกก่อนเผื่อเจออีกค่ะ สักบ่ายสองค่อยจะออกจากป่านะ เจอดอกนี้ตกใจเลยค่ะ สวยมาก โอ้โห สวย อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างๆกัน สองดอกอยู่ด้วยกันนะพี่น้อง สองพี่น้อง นี่ น่ารักมากเลยเนาะ เห็ดมันยังมีพอได้เก็บอยู่ ดอกสวยๆ เดินวนไปวนมา พอได้เก็บเรื่อยๆค่ะ ดอกสวยอยู่นะ เสียงอีกามันตกใจคน มะรินก็เดินเล่นเรื่อยๆนะคะไม่ได้รีบเนาะ เดินวนไปวนมา วนหน้าวนหลัง <laughs> ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆก็มันก็เจออยู่ มันไม่ได้เจอแบบว่า ตื่นเต้นเร้าใจแต่ว่ามันก็เจอเรื่อยๆค่ะให้เราได้ เก็บอยู่ ตรงนี้คือข้างทางนะ <laughs> ทางรถอยู่ตรงนี้เอง ขึ้นไปบ้านบนเขา อีกแป๊บนึงก็ออกจากป่าแล้วค่ะ หิวข้าวแล้ว ดอกนี้ล้มอยู่ น่าจะเป็นกวางเดินชนนะ เนี่ยมันล้มอยู่ โอเคอยู่นะเอาได้อยู่ค่ะ ฝนจะตกเหรอเสียงฟ้าร้อง หึมเลย ตรงนี้นะคะมีเห็ด เห็ดร่มสามดอกสวยๆหนึ่งดอก สองดอก ดอกนี้น่าจะกวางเดินชน แล้วก็ดอกนี้ สวย โอ้ ดอกนี้ก็ ไม่ค่อยงามแต่ว่าก็เอาได้อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากที่บ้านของแม่รินเองนะคะ เมื่อกี้เมื่อเช้าไปเก็บเห็ดมาเนาะ แล้วก็จะมาสรุปเห็ดค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆท่านผู้ชม เนี่ยเห็ดมันก็สวยอยู่นะ เห็ดผึ้งก็โอเค สวยๆ ดอกงามๆก็ยังมีอยู่เนี่ย แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ดอก เห็ดผึ้งขาลาย หกดอก แล้วก็เห็ดผึ้งธรรมดานี่หนึ่งดอกค่ะ ก็เกือบเต็มกระด้งอีกเหมือนเดิมเนาะ เดิน อืม เดินเล่นๆนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายก็ได้อาหารกลับมาด้วยเนาะ ก็นับว่าโอเคอยู่ค่ะ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะพักผ่อนก่อน เพราะว่าเดินมาสองวันสามวันติดกันแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ